ทอดแหได้ปลาทู ก็เป็นเรื่องราวของครูหนุ่มนะฮะก็เมียสาวก็เป็นครูเช่นเดียวกันอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับอาศัยในบ้านพักครูใกล้ๆโรงเรียนด้วยว่าเงินเดือนครูน้อยนะครับตกเย็นสามีก็มักจะนำแหกับตะข้องออกไปทอดแหหาปลาในหนองน้ำใกล้ๆกับบ้านพักนั่นเองนะครับบางครั้งก็กลับมาดึกๆดื่นๆบางครั้งกลับมาเช้าเลยก็มีวันนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากรับประทานอาหารเย็นเรียบร้อยแล้วสามีก็บอกภรรยาว่าจะออกไปหาปลาในหนองน้ำหลังจากสามีได้เตรียมแหกับตะข้องเดินทางออกไปแล้วภาพฝันของภรรยาก็คือสามีต้องไปตรากต่ำทำงานหนักทอดแหหาปลาอยู่ข้างนอก แต่เธอหารู้ไหมว่าภาพจริงที่ตัดมาคือ สามีกำลังไปนั่งอยู่ในวงจั่วไพ่ในบ้านพักครูอีกแห่งหนึ่งใกล้ๆหนองน้ำเมื่อใกล้สว่างจึงได้เอ่ยปากบอกภรรยาของเพื่อนครูเจ้าของบ้านซึ่งจะต้องไปซื้อกับข้าวในตลาดซื้อปลาใส่ตะข้องให้ด้วยแต่เผอิญวันนี้ภรรยาของเพื่อนไม่ได้ไปตลาดโดยใช้ให้ลูกชายวัย13 ขวบไปแทนลูกชายของเพื่อนจึงได้ถามคุณครูว่า คุณอาครับต้องการปลาอะไรนะครับคุณครูกำลังติดพันการเล่นไพ่อยู่จึงตอบส่งเดชไปว่าปลาอะไรก็ได้หนูซื้อให้ครบ100 บาทและเอามาใส่ตะข้องที่วางไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเช้าอาจะได้เอากลับบ้านเช้าขึ้นมาคุณครูก็เอื้อมมือไปคว้าตะข้องพร้อมแหรีบเดินทางกลับบ้านเมื่อถึงบ้านจึงส่งตะข้องให้กับภรรยาซึ่งภรรยาก็รอปลาจากสามีจะทำแกงส้มมื้อเช้าอยู่แล้วจึงรีบนำตะข้องมาเทปลาออกทันทีทันใดนั้นได้ยินเสียงอุทานจากภรรยาว่านี่ไอ้แกเดี๋ยวนี้มึงเก่งกาจขนาดทอดแหได้ปลาทูมาเลยเชียวเหรอ มึงแอบทะเลถลายไปที่ไหนมาทั้งคืนมึงบอกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเป็นเรื่องเดี๋ยวจะเอาเลือดหัวออกให้ดู จากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้มาโรงเรียนโดยยื่นใบลากิจ1 วัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าท้าทายระบบ ชีวิตจะจบไม่สวย